สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับ Pookสาว เมืองโคราชเนาะ วันนี้อาจจะพูดแบบ เสียงเบา ติดติดขัดขัดหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า พูดดังไม่ได้ คือ คือยังปวดหัวอยู่นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับอาการ คือเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับ เราโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้น เพราะว่าเรา เราเข้าห้องน้ำคือ คือเราพยายามระวังที่สุดแล้วนะห้องน้ำพยายามระวังที่สุดนะคะ แต่บังเอิญ เช้าของวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะ วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเมษายนหกสี่นะคะ ตื่นเช้ามา เช้ามาเนาะ ประมาณหกโมงเนาะ ประมาณหกโมงเช้าตรง เราก็ปวดฉี่นะคะ เราก็ปวดฉี่ เราเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำ ปกติเราจะเป็นคนระวังเข้าห้องน้ำ เพราะห้องน้ำเรามันลื่น ห้องน้ำลื่นนะคะ เช้ามาเนาะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ เราตื่นมาเสร็จเราเข้าห้องน้ำ แล้วเรารีบเข้า เรารีบเข้า คือเราปวดฉี่อย่างแรงเนาะ ปวดฉี่ เพราะว่าช่วงพักหลังนี้ปุ๊กไม่รู้เป็นอะไร คือเวลาผู้ปวดฉี่ปั๊บปุ๊กจะ มันจะปวดปุ๊ดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มันก็ไม่ได้มีอะไรแจ้งเตือนว่า เออ ปวดท้องน้อย หรือว่า อาการเตือนว่า เออ จะปวดฉี่แล้วนะ เนี่ย นี่พอเราปวดรู้สึกปวดขึ้นมาทันที เราก็ เข้าห้องน้ำเลย ช่วงหลังนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเข้าห้องน้ำไป เราก็รีบ เรารีบเกินไป ลูกๆสองคนคือก็ยังนอนอยู่เนาะ ยังไม่ตื่นเนาะ ประมาณหกโมงเช้า หกโมงตรงเลยนี่แหละ เราก็เข้ามาห้องน้ำ เรารีบเกินไป รีบนะ แต่พอเราจะก้าวขาขึ้นฉี่ คือโถส้วมเรามันจะเป็นโถที่นั่งยองๆเนาะ กะขาเราก้าวขึ้นโถขึ้นขาหนึ่งยังไม่ถึงเลยนะ พออีกขาหนึ่งก็เลยลื่น ก็ไม่รู้ว่าจู่ๆมันก็ลื่นนะ ปกติเราก็ขึ้นแบบนี้นะ มันก็ไม่เป็นอะไรอะเนาะ ไม่รู้จังหวะอาจจะแบบ พอก้าวขาปื๊ด ปื๊ดขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็เลยลื่นลงไป ลื่นแล้วขาข้างนึงก็เลยลื่นหงายหงายท้องขึ้นมาเนาะ เงื่อนไหลท้องขึ้นมาหลังเราก็โดน คือมันมันไม่ได้ลงแบบว่า อ่า ก้นลงกระแทกลงอย่างแรงเนาะ คือ คือมันลื่นปึ๊กก้นลงก็จริงนะ แต่ว่าก้นน้ำหนักก้นมันไม่แรงลง แต่หลังเราน้ำหนักหลังเราลงแบบว่า อ่า ปึ๊กลงเลยนะ ปึ๊กแล้วหัวหัวฟาดเลยนะ หัวเราก็กระแทกกับพื้นอย่างแรงเลย ป้งอย่างแรง เสียง เสียงก็ดังกระแทก เสียงดังด้วย เสียงหัวศีรษะเราอะที่โดนกระแทกกับพื้นดังโป้งอย่างแรงเลยนะคะ แล้วหลังเราก็ลงเนาะ หลังกับหัวลง ลงแบบนั่น แต่บังเอิญคือมันลงข้าง มันลงข้างนี้ คือไม่ได้หงายลงอย่างนี้ คือเราลงข้างนี้ไงคะ หัวข้าง ข้างลงข้างนะคะ แต่ว่าท้อง ท้องเราหงายท้องเลย เราหงายท้อง เราหงายท้อง แล้วหัวเราเนี่ย หัวเราโดนลง แล้วช่วงหลังนี่เราก็จะโดนแบบเต็มๆด้วย แล้วหัวเราก็โดนเต็ม เต็มเหมือนกัน เต็มเต็มเหมือนกันนะ โดนเหมือนกัน เต็มเต็มเหมือนกัน แต่ไม่โดนช่วง เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่โดนลงงี้ แต่มันโดนข้างๆ เราลงข้างๆ หัวเราแบบ หลังเราตรงก็จริง แต่หัวเราปึ๊กอย่างนี้ไง เอ่อ มันก็ลงไปอย่างนั้น เจ็บปั๊บ พอลงปั๊บ เราก็ตกใจ แล้วเราก็ร้องกรี๊ดขึ้นมา เราก็ร้องกรี๊ดขึ้นมา คือลูกๆก็ได้ยิน ลูกชายก็ตกใจ ก็แม่เป็นอะไร แม่เป็นอะไร ลูกสาวก็เลยรู้สึกด้วยว่าแม่เป็นอะไร แม่ต้องเป็นอะไรแน่ๆเลย เพราะแม่ เพราะเรา เรา เรากรี๊ดไง เราล้มเสร็จแล้วก็กรี๊ดขึ้นไปเงี้ย ด้วยความตกใจตรงที่ว่าคือหัวเราลง เราตกใจแล้วเราก็กลัวแล้วเราก็เลยกรี๊ดขึ้น เราก็เลยกรี๊ดขึ้นอย่างดังเลย เพราะว่าเรารู้ว่าการหัวกระแทกลงแบบนี้คือมันอันตราย อันตรายมากๆ กรี๊ดขึ้นมาปั๊บลูกชายก็เข้ามา เข้ามาในห้องน้ำ ห้องน้ำเราก็ไม่ได้ล็อกกันเนาะ ปกติเข้าห้องน้ำเราก็ไม่ล็อกกัน อ่า ก็ลูกมา เรา เราก็นั่งอยู่ห้องน้ำอยู่พักนึงอ่ะ นั่ง นั่งงมอยู่พักนึง คือมันปวด มันเจ็บหัวปึ๊ดขึ้นทันทีเลยนะคะ แล้วก็ ก็พยายามลุกตัวเองขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็มานั่งอยู่ข้างนอกเนาะ ออกจากห้องน้ำมาก็มานั่งอยู่ ข้างนอก อ่า หน้าทีวี เราก็พยายามนั่งสติระงับ สติคือเราตัวสั่นนะคะ มือไม้เราสั่นหมดเลยนะ มือเราก็สั่น มือเราสั่นหมดเลยนะ ตัวคือตัวเราสั่นด้วยความกลัว กลัวตกใจ กลัวแล้วก็ตกใจด้วยนะ เพราะว่าเราหัวเราลงนะคะ ถ้าตามตัวอื่นลงอ่ะ แขนขาลงอ่ะ เราจะไม่ว่าเลย เพราะว่า คือเราจะไม่คิดมากเลย คือหัวเราลงเราก็เลยคิดมากเนาะ ก็นั่งมา หน้าทีวีออกมาจากห้องน้ำ เราก็นั่งไป ก็นั่งร้องไห้ไปด้วยเนาะ เราก็นั่งร้องไห้ร้องอะไร ตอนนั้นยังทำอะไรไม่ถูก คือลูกๆก็ทำอะไรไม่ถูกก็ช่วย เขาก็ยังเด็กอยู่เลยเนาะ เขาก็ไม่รู้ทำยังไงเนาะ ก็ได้แต่มองเนาะ นั่งนั่งมองแม่ดูเฉยๆว่าแม่ แม่เจ็บยังไงอะไรอย่างงี้เฉย เออ นั่งเจ็บ เราก็เลย นั่งร้องไห้ แล้วก็ แล้วก็นั่งปวด นั่งมือเนี่ยจับอยู่ข้างนี้ พอจับไปมาสักพักหนึ่ง เอ่อ มันก็เริ่มปูดขึ้น มันก็เริ่มโนขึ้น เริ่มปูดขึ้นแบบใหญ่ๆขึ้นเนาะ ปูดใหญ่ๆขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย เราก็เลยเริ่มปวดมากขึ้น เริ่มปวดมากขึ้น ตอนแรกว่าจะไม่ไปหาหมอ ตอนแรกว่าจะไม่ไปหาหมอนะ เพราะว่า มันน่าจะหายมั้งมันมันหัวโนมันน่าจะเป็นหัวโนเฉยๆไหมมันน่าจะหายไหม ก็เลยเอายาหม่องมาทาด้วยความที่ไม่รู้เอายาหม่องมาทาเราก็เห็นว่าปกติถ้าหัวโนหัวอะไรก็จะเอายาหม่องมาทาหรือว่าน้ำแข็งประคบเนาะคือตอนนั้นน้ำแข็งไม่มี ก็เลยเอายาหม่องทาทาป้ายๆแบบไม่ได้คึงอะไรมากมายแค่ทาตรงโดนหัวโดนผมอะ นิดๆหน่อยๆเนี่ยอ่าก็นิดหน่อย พอทาไปสักพักหนึ่งคือมันแสบ มันแสบมันร้อนไปทั้งหัวเลยนะคะมันคือมันเลยปวดร้าวไปหมดเลยปวดไปหมดเลยมันแสบอาจจะเป็นเพราะยาหม่องมันแสบด้วยเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราทำถูกหรือทำผิดเนาะ แล้วทีนี้พอไม่ไหวไม่ไหวแล้วเรากลัวเรามีความกลัวเยอะแยะมากมายว่าถ้าเกิดว่ามัน มันหลังจากนี้ไปเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราไม่รู้ว่ามันข้างในเรามัน มันมีเลือดคั่งอยู่ไหมเลือดเลือดไหลหรือเปล่าในสมองเราก็ไม่รู้เนาะมันกระทบกระเทือนถึงไหนนะคะ ก็เลยให้ลูกสาววิ่งไปหาเพื่อนบ้านที่สนิทกันอยู่หน้าปากซอยเขาขายของอยู่เนาะ ให้วิ่งออกมาเขาเขาก็รีบมาเขาก็เลยมาถามว่า เออ เป็นยังไงเขาก็ตกใจเนาะเพราะเขาบอกว่าถ้าหัวล้มฟาดพื้นเนี่ยคือมันอาการหนักมากแล้ว เขาก็เลยบอกไปหาหมอยังไงก็ไปหาหมอไปให้เอ็กซเรย์สักหน่อยนะ เพราะว่าเราก็กลัวไงด้วยความโอเคไปก็ไปเนาะ อ่าแล้วตอนนั้นเนาะก็เลยเพื่อนนะเพื่อนบ้านก็เลย โทรศัพท์หนึ่งหกหกเก้าเนาะหนึ่งหกหกเก้าคือรถฉุกเฉินจากโรงพยาบาลที่มารับคนป่วยที่บ้านนะคะไม่สามารถไปหาที่โรงพยาบาลได้เนาะ เราก็ไปไม่ได้ด้วยขับรถไม่ได้ด้วยแล้วก็ลูกชายก็ขับรถไม่เป็น แล้วเพื่อนเพื่อนก็ไม่ว่างนะคะเพื่อนก็ไม่ว่าง ก็ก็เลยกลายเป็นแบบว่า เรียกเลยหนึ่งหกหกเก้ามาเขาก็มาเนาะกว่าจะมาก็นั่งปวดอยู่นานน่ะนั่งปวดอยู่นานเหมือนกันปวดมันปวดร้าวไปนะ คือมันบวมแล้วมันก็ระบมไปหมดทั้งซีกข้างหนึ่งเนี่ยนะข้างนี้ก็ก็ไม่ปวดนะแต่มันปวดข้างเดียวข้างเดียวเนาะ ปวดก็นั่งรอรถมานะรถแบบเขาเรียกอะไรรถหนึ่งหกหกเก้าเป็นรถฉุกเฉินเนาะก็จะมีเสียงวิววิวมานะ อ่ามาเสร็จแล้วเราก็นั่งรถไปไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปซักประวัติอะไรอีก นะคะแล้วก็นั่งรอนั่งรอหมอประมาณ เอ่อประมาณหนึ่งชั่วโมงประมาณหนึ่งชั่วโมงได้เนาะที่หมอจะพาไปเอ็กซเรย์เนาะ คือก็นั่งปวดอ่ะก็นั่งปวดอยู่ตรงนั้นน่ะอย่างที่ถ่ายรูปให้เห็นนะคะนั่นแหละคือนั่ง คือนั่งปวดนั่งระงับสติอารมณ์คือคือนั่งแบบว่า นั่งภาวนาตัวเองอย่าให้ตัวเองเป็นอะไร อย่าให้ตัวเองเป็นอะไรมากกว่านี้ ถ้าเป็นมากกว่านี้คือ คือลูกๆพวกก็แย่ ไม่มีใคร ไม่มีใครดูลูกให้ นะคะ ลูกๆก็แย่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้นอนโรงพยาบาล คือเราคิดไปมากมาย ถ้าเกิดเราได้นอนโรงพยาบาล เราได้นอนโรงพยาบาลหรือผ่าตัด เรามีเลือดข้างในสมองด้วยการมีการผ่าตัดนี้ ลูกก็จะลำบาก เพราะว่า แต่ก็ก็ ก็ถือว่าโชคดีตรงที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ คือไม่ได้ไปโรงเรียน ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ก็พากันอยู่บ้านได้เนาะ เรื่องหาข้าวหาน้ำหาปลาก็เพื่อนบ้านเขาก็ช่วยได้นะคะ อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้าเราอยู่โรงพยาบาลแล้วเราก็ไม่มีญาติที่ต้องมาคอยดูแล เพราะว่าเขาก็ช่วงโควิดนี้เขาไม่ให้ญาติเฝ้าเลยนะ มันก็ยากลำบากคือเขาไม่ให้ญาติเฝ้าเลย ไม่ให้เฝ้า เพราะว่าตอนที่ไปโรงพยาบาลนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็ ก็คนบางๆลง อันไหนที่เขาไม่จำเป็นให้มาหาหมอเขาก็ไม่ให้มานะคะ ก็ดีอย่างหนึ่งคือคนไม่เยอะนะ เราก็พยายามป้องกันตัวเอง พยายามระวังที่สุด แล้วก็พยายามบอกลูกชายให้ระวังที่สุด อย่าไปใกล้คนเยอะๆ อย่าไปยืนตรงคนเยอะๆนะ พยายาม แล้วก็เขามีจุดล้างมือ ก็พยายามล้างมือบ่อยๆ แล้วก็คอยฟังเสียงหมอเขาเรียกญาติอะไรเงี้ย เขาก็เรียกมา แล้วก็ซักประวัติเรียกญาติมาเนาะ หนึ่งชั่วโมงที่ได้ เอ่อ เข้าเอ็กซเรย์